ตอนนี้มาสะพานแขวนแก่งกระจานนะครับ เราจักรยานข้ามก็ไม่รู้ยังไง ไม่กล้าเอาข้ามกลัวตกน้ำ พี่น้องครับ นู่นครับสองแม่ลูกนู่นนะนั่งอยู่กลางสะพานเลยครับ โอ้โหเซลฟี่กันนะดู โอ้สนุกสนาน เลยครับโอ้ บรรยากาศดีแต่วันนี้มาสายหน่อยครับ ตื่นสาย รอหลานหลานตื่นสายสาย ครับสะพานสวย ครับดูครับ อันนี้ไม่ใช่สันเขื่อนนะครับ นี่หางแต่นี่เป็นสะพานแขวน มีดาราเข้ามาถ่ายรูปกันด้วยครับ ดูธรรมชาติครับแต่โอ้แดดร้อนไปนิดนึง โอ้ แก่งกระจานจังหวัด เพชรบุรี รูปเดียวเลย นะครับ เนี่ยดูครับเนี่ยสะพานแขวนผมจะเดินให้ดูครับโอ้โห นี่ครับโอ้ธรรมชาติสวยงาม แต่ หน้าแล้งครับยังว่าเดือนเมษา น้ำจะน้อยไปหน่อยครับดูครับดูวิว นี่ครับดูสะพานแขวน แก่งกระจาน ดูน้ำครับ ดูทิวทัศน์ โอ้ดูธรรมชาติ สวยนะครับ ท่านไหนลองมาเที่ยวชมได้ครับ แก่งกระจานจังหวัด เพชรบุรี ครั้งแรกนะครับที่ผมได้มา พาครอบครัวมาเที่ยว ที่แก่งกระจาน เมื่อคืนนี้ก็นอนที่อบฟ้ารีสอร์ทนะครับ โอ้เด็กเล่นน้ำ สนุกกันเพลิดเพลินกัน นี่ครับผมให้ดูให้ทั่วๆครับ ทางนู้นเขาไม่มาแล้วเขาร้อนแดดเขา สู้ผมไม่ได้ ดูครับดู โอ้สวย น้ำใส ครับ นะครับ ถ้าหน้าฝนก็คงจะดีหน่อยครับ เพราะว่านี้หน้าแล้งเดือนเมษาเนี่ย ปลายเมษาที่ผมมา สะพานแขวนจะโยกเยกนะครับเห็นทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เวลาถีบจักรยานหรือจูงจักรยานต้องจูงข้ามเขาห้ามจอดเพราะสะพานเวลาคนเดินเยอะ มันจะโยกเยกโยกเยกโยกเยก เดี๋ยวทำให้ทรัพย์สินเสียหาย เอาของใส่ไว้หน้ารถหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวมันหลุด หล่นลงน้ำ ปลาไปกินด้วย นี่ครับ ธรรมชาติ ชิวๆทีนี้เลิกแดดเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมาถ่ายทำให้ดูใหม่นะครับ